ผมเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับท่าน เป็นสาวเขมรครับท่านที่ดูถูกคนไทยครับ ดูถูกว่ามีข้าว สำรองกินหรือเปล่า หรือว่าจนหมดจนไม่มีอะไรจะกินแล้วครับท่านว่าไปดูถูกเขาอะไรสารพัดที่ว่าไปนะครับท่าน คนไทยไม่เคยจะดูถูกใครนะครับท่าน แต่ที่ เขาพูดคือความจริงครับ แต่เขาบอกว่า เขมรรวยกว่าไทยอีก3 เท่า4 เท่าด้วยซ้ำครับตัวนี้เขาอวดรวยอย่างหนักเลยครับท่านเขาบอกว่า ไทยไม่มีจะกินแล้ว แต่ยังไปว่าให้คนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับท่าน ผมก็ยังงงๆอยู่ เอ๊ะ ไทย มี FC คนไหนหรือว่า ยังไงครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับครับคลิปนี้ครับท่านขอให้พี่เพื่อนน้องเข้าไปดูเลยครับท่านว่าที่เขาพูดนั้น มันเขาอวยตัวเองหรือเปล่า แต่สำหรับผมแล้ว คิดว่าอวยตัวเองอย่างแน่นอนเลยครับท่าน อวยตัวเองว่ารวยอย่างงู้นมีอย่างนั้นสารพัดที่เขาจะมี แต่ว่าไทยเรา ไม่มีกินเหมือนเขาขอให้พี่เพื่อนน้องท่านคิดดูให้ดีนะครับ ว่าที่เขาพูด หรือจะเป็นลักษณะที่ว่าฟังหูไว้หูอย่างนั้นเหรอครับท่านแต่ผมว่าไม่ใช่ครับ ที่เขาพูดแบบนี้คืออวยตัวเองเต็มๆครับว่าบ้านเขาเมืองเขารวย มากกว่าเมืองไทยหลายร้อยเท่าเลยซ้ำครับไม่ใช่แค่เท่าสองเท่าแล้วครับ ตอนนี้นะครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านไปดูคลิปนี้ท่านจะได้รู้เลยว่า ที่เขาพูดเป็นยังไงออกมาแบบไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องคนตัดสินใจแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ
มึงดีเลิศแล้วเหรอที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยเนี้ยฮะที่มึงมานั่งด่าเขาเจ็ดๆเนี้ยที่บ้านนะมีข้าวสารกินหรือยัง ฮะมีอาหารสำรองเก็บไว้น้ำท่วมกินหรือยังคุณอย่าคิดว่าคุณรวยชายแดนที่ติดกับกัมพูชาจนกว่าเขมรอีกนะคะขี้วัวขี้ควายเต็มบ้านหมดเลยผิวพรรณไม่ดีเท่ากับฉันเลยจริง มันดีตรงไหน ไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนเขมรเธอได้เลิศที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยและเธอดีเสมออะไรเงี้ยเนาะฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยฉันดีเลิศเอ้ยฉันดีฉันสุดยอดฉันที่หนึ่งที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยมึงมันชั่วมึงมันไม่ดีมันอยู่ที่ตัวมึงมากกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่จะได้เกิดมาเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยกรณาไปดูในรอบบ้านตัวเองก่อน ไปดูในห้องนอนตัวเองก่อนว่ามีที่นอนดีๆนอนหรือยังมีเงินใช้ครบนะคะมีเงินเก็บครบในตู้เซฟมีทองให้แลกใส่ทุกรุ่นทุกแบบได้หรือยัง มีทุกอย่างให้กินให้นอนให้เที่ยวฉันเที่ยวฉันต้องการเอาเงินจำนวนนี้ฉันไปเที่ยวจำนวนไอ้จำนวนมากฉันต้องเก็บไว้สำรองให้ครอบครัวคนมีหรือยัง ก่อนที่คนจะมาว่าให้คนอื่นปิดด่านซะอย่าให้เขมรมันขามเกลียดมากเขมรมันไม่ดีเขมรชั่วแล้วมึงดีหรือยังที่มึงมาตำหนิคนอื่นเนี่ยมึงดีหรือยัง มึงดีเลิศแล้วหรอที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยฮะที่มึงมานั่งด่าเขาเจ็ดๆเนี่ยที่บ้านนะมีข้าวสารกินหรือยัง ฮะมีอาหารสำรองเก็บไว้น้ำท่วมกินหรือยังหาข้าวกินช่ำ มึงยังไม่มีปัญญาเลยมึงมีเงินใช้ครบหรือยัง ฮะมีเงินใช้ไม่มีเงินใช้หรือยังอยู่บ้านอะสำรองข้าวสารกินเก็บไว้น้ำท่วมหรือยัง เพิ่งได้1 วันเสียงร้องจากคนไทยมาแล้วฉันยังไม่ลองเลยนะคะฉันตื่นมาวันนี้เขาหุงข้าวให้กินเลย ฉันมีเงินใช้เนี่ยค่ะเป็นเขมรฉันมีเงิน ฉันยังใช้น้ำหอมดีๆอยู่ เลิศค่ะขวดละเกือบหมื่นอ่ะ นะคะหอมมากนี่ไหม ที่มึงด่ากูเนี่ยมึงมีหรือยัง คนเราอ่ะชาติชั่วดีอยู่ที่ตัวมันไม่อยู่ที่ชาติกำเนิดที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดีเสมอไป นะคะ มึงดีเสมอไปที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยทุกกุเลิศ นะคะมันไม่เกี่ยวค่ะ